สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอมะระผัดไข่ เมนูอร่อยแบบง่ายๆสำหรับท่านที่รักสุขภาพนะครับ มะระหนึ่งลูก นำเม็ดและลอกเยื่อข้างในออกให้หมดครับ เราก็จะมีวิธีการลดความขมของมะระโดยการเตรียมน้ำและใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ มะระหั่นขนาดตามต้องการแล้วนำไปแช่น้ำเกลือไว้สักครู่ครับ คนให้เกลือละลายด้วยนะครับ วัตถุดิบอย่างอื่นก็มีไข่เป็ด กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และพริกไทยป่นครับ ตั้งน้ำให้เดือดเติมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลาย จากนั้นก็นำมะระที่เราแช่น้ำเกลือไว้ลงไปลวกครับ ก่อนจะนำมาลวกล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ ลวกนิดหน่อยแค่พอเปลี่ยนสีก็ตักขึ้นไปแช่น้ำเย็นจัดครับ สักครู่หนึ่งก็ตักขึ้นพักรอไว้ครับ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับสามช้อนโต๊ะ เจียวให้หอมแล้วตักแบ่งไว้โรยหน้าตอนท้าย เติมไข่เป็ดลงไปสามฟองครับ รอจนไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็เกลี่ยไข่แดงให้กระจายกันครับ ค่อยๆผัดและขยี้ให้ไข่กระจายกันครับ พอไข่เริ่มสุกและเซ็ตตัวก็ใส่มะระลงไปครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ การที่เราลวกมะระแล้วนำมาแช่ในน้ำเย็นจัด ทำให้เวลาที่เราผัดเสร็จแล้วมะระก็จะยังคงสีสวยงามอยู่ครับ ผัดคลุกเคล้ากันจนสุกได้ที่ก็เติมพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราแบ่งไว้หอมอร่อยมากครับ วันนี้ใส่กระเทียมเยอะเป็นพิเศษเป็นความชอบส่วนตัวครับ วิธีการผัดของเราลดความขมของมะระได้พอสมควร ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ